กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับ น้าอ้อยเนาะค่ะน้าอ้อยนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปป่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะได้หลงทางเนาะค่ะบ่จักทางออกเพิ่นว่าเนาะค่ะกะมีผู้เฒ่าเนาะมีผู้เฒ่าค่ะกะมาเขียน เบอร์โทรให้ว่าให้โทรหาญาติเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าน้าอ้อยนี่เพิ่นบ่เห็นหุงเพิ่นบ่จัก ว่าสิ แนมเห็นหรือบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอาแว่นตามานำเนาะเพิ่นบ่เห็นหุงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของน้าอ้อยสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าอ้อยพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะน้าอ้อยค่ะ ค่ะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของน้าอ้อยค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนแฮงค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
น้าอ้อยกลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมค่ะ เรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้น้าอ้อยเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ น้าอ้อยฝันว่าจังใดคะ
โอ้ฝันว่าอีหยังดอกฝันว่าไปหลงทาง
อื
หลงทางอยู่เบิดคืนเบิดวัน
ม ค่ะ
บัดสิเมื่อบาดนี้ มีผู้เฒ่าสองคนผัวเมีย มีผู้เฒ่าสองคนผัวเมียเพิ่นมาบอกทางเมื่อ
ค่ะ
อันโอ้ยบ่ฮู้ทางเมื่อเฮ็ดจังไดนี่ เอานี่คันบ่ฮู้ทางเมื่อนี่สิเอาเบอร์โทรให้เพิ่นว่า
อืมค่ะ
เพิ่นเลยเขียนเบอร์โทรใส่กระดาษผัวเมียเพิ่นน่ะให้ผู้ละใบ บัดนี้ผัวเพิ่นว่าเบิ่งเอาติละเบอร์โทรนางเพิ่นโอ้เบิ่งจังได๋ข่อยบ่เห็นหุงเบิ่งดอกว่า ข่อยแฮงแต่บ่เห็นหุงบ่ได้ใส่แว่นตามา โตก็ก้มเบิ่งคักๆติละนางแล้วว่า เฮาก็ก้มเบิ่ง ก้มเบิ่งนั่นเลข ข้างหน้ามันนั่นเห็นอยู่164เลขข้างกลางมันบ่เห็น มันนี่เลขข้างหลังมันนั่น63ชัดเจนแฮงทั้งหน้ากับทั้งหลังทั้งกลางมันเฮาก้มเบิ่งจังได๋ก็บ่เห็น
อ๋อ
มันมืดแฮงแนวเฮาบ่ได้ใส่แว่นตาในฝันก็บ่ได้ใส่แว่นตา บัดนี้ โตก็เบิ่งของยายที่ละบัดนี้คันโตเบิ่งของเฮาแหล้วล่ะว่า ของเมียเพิ่นน่ะก็เขียนใส่กระดาษแผ่นบักใหญ่ มีแต่เลข3พอล่างๆหักโตบักใหญ่ได เออ เฮาว่าฮู้ บ่ได้ใส่แว่นตามันละบ่เห็นหุ่งเฮาล่ะว่า
เลขสามตัวเดียวของเมียน่ะ
มีแต่เลข3ตัวเดียวทั้งเบิดในกระดาษน่ะ
โอ้ค่ะ
หากเห็นพอล่างๆบัดนี้ เฮาก็เลยว่าโอ๊ย นี่ละทางเมื่อทางนี้เด้อล่ะว่า คันโตเมื่อบ่พอวินมอเตอร์ไซค์น่ะเห็นโตลบมาหาเฮา ล่ะว่า
ค่ะ
มันจะมีวินมอเตอร์ไซค์พาโตเมื่อล่ะว่า
อืมค่ะ
ก็เลยโอ้ยเท่านั้นล่ะฝันนั่น
หูเมื่อเลย
บ่ได้ลบมาซ้ำ
ก็บ่ได้ลบมาอีกก็ตื่นเลย
ไปเห็นวินมอเตอร์ไซค์บ่น้าอ้อยมัน่
บ เห็น
วินมอเตอร์ไซค์ก็บ่เห็นหูเมื่อก่อน
บ่ หูเมื่อก่อน
ค่ะ วันนี้ตัวเลขที่เห็นนั่น
อันทางหน้ามันอัน 164ทางหลังมันอัน63ปันแต่ต่อวีกพุ่นล่ะ
ค่ะ โตสีหยังน้าอ้อย
ก็บ่ได้สังเกตเนาะก็บ่ได้เบิ่งแนวคนบ่เห็นหุ่งก็ก้มเบิ่งสิก้มว่าจนว่าเราก็บอกให้ก้มเบิ่งได้
ค่ะ แต่ว่า
ผู้ชายนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้ชายแล้วก็ว่าก้มเบิ่งคักๆที่ละนางกันตัวบ่เห็นหุ่งแล้วว่า
ค่ะ
คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คะน้าอ้อย
โอ้บ่คุ้นบ่เคยเห็น
ผัวเมียนี่
คนเฒ่าๆบ่เคยเห็นผัวเมียอยู่ในป่า
อืม
ป่านั่นข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ได
ค่ะ
เฮาก็บ่เคยเห็นเฮาไปตายหยังอยู่ในป่าเฮาก็ยังว่าอยู่
ค่ะจักไปได้จังได
จักไปได้จังไหนในฝันเนาะมันไปเรื่อย
ค่ะบ่คิดว่าสิเข้าป่าหรือว่าไปเก็บเห็ดเก็บหยังจังซี่บ่ได้คิดบ่
ๆบ่เลว บ่ เนี่ยคนก็บ่ว่าสิกินเห็ดป่าเห็ดหยัง
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดอยู่ได้ว่าเราบอกย่างไปทางนี้ สิไปพ้อวินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ซะสิมาอยู่ในป่าก็คิดอยู่ได หูเมื่อมาอู้ ฝันตัวนี่ฝันเลขจังหน้าว่ะ
อืม
ค่ะ
ฝันเลขพัก
จำได้แม่นเลย
จำได้ทั้งหน้ากับทั้งหลังนี่จำได้คัก
ค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนแห้ง นะ
แต่ว่าของเมียเพิ่นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนั่นมีเลข 3แค่ตัวเดียว
กระดาษประมาณซ้ำนี่ล่ะของเมียเพิ่นกระดาษนักเรียนเฮานี่ล่ะเพิ่นก็เขียนแต่เลข3ใส่มีแต่เลข3อันในกระดาษเพิ่น
ค่ะก็ ตัวเดียวบ่น้าอ้อย
มันมีหลายตัวแต่ว่ามีแต่เลข3นะอันเห็นพอล่างๆนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เว้านำคนบ่ได้ใส่แว่นตาเนาะในฝันก็บ่ได้ใส่แว่นตามันก็บ่เห็นหุง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เท่านี้ล่ะ
ค่ะ อ๋อก็ถือว่าฝันชัดเจนเนาะน้าอ้อยเนาะ
ฝันสัตว์อยู่
ค่ะ
อันสุดงวดที่แล้วมากับฝันคือกันหัดเพิ่นบ่ซื้อขึ้นซื้อลงได้
อืม
เขาอยู่ได้
ค่ะ
หากบ่ซื้อขึ้นซื้อลง
แต่ว่างวดนี้สามตัวเดียวนี่ของเมียแม่นบ่
3ตัวเดียวของเมียแต่ว่าของผัวนั่นเลขหน้ามัน164เลขทั้งท้ายเพิ่นนั่น63ในกลางมันแน่บ่เห็นยังว่ามันบ่เห็นเลย โอ้ยเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ทางกลางแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะอาจสิว่าคิดว่าตัวใดนี่ก็บ่แม่น
แม่น บ่เห็นแน่บ่เห็นเลย
โอ้ย
จักวันจังเฮ็ด บัดนี้ก็รู้เมื่อขึ้นมาตัวเลขที่น้าอ้อยให้มานั่นตัวในใจน้าอ้อยน่ะมักตัวใดแรงคะงวดนี้
โอ้ยก็สิว่ามักตัวใด
มักเท่าๆกันจั่งซี้บ่คะ
แนวเห็นอันเฮาคิดเนาก็บ่คิดว่าหยังแล้วเนาะก็คิดว่าเว้าตื่นขึ้นมาก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อู้เมื่อคืนเอื้อยพันเลขตัวนั้นตัวนี้เด้อเว้ย
ค่ะ แต่ว่าก็สำคัญอยู่เพราะว่าตัวกลางเพิ่นบ่ให้เห็นเนาะ
บ่เห็นเลยมืดเลยได
ซ้ำว่าเพิ่นบอกซะน้าอ้อย
สิแม่นบ่จัก
ซ้ำเพิ่นบอกเนาะ
ส่ำว่าบอกบนบอกล่างเนาะ
สิแม่นบ่จักแล้ว
เพราะว่าตัวขุมหนึ่งให้สามขุมหนึ่งให้สอง
มันสิบอกเลข 3ตัวกับ2ตัวก็บ่จักแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อัน164กับทั้งถ่ายมันก็63ชัดเจนไหน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็โอ้ย ฝันเลข
แต่ว่าเห็นสามเพราะล่างๆนี่น้าอ้อยน้าอ้อย
แม่น มีแต่เลข3ได
น้าอ้อยสิตีเป็นจังได
โอ้ยแต่ก่อนจะว่าสิตีไปจังไดมันก็เข้าเลข63อยู่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้ละ
เอาตัวนี้ล่ะใส่เนาะน้ำของเมียเพิ่นใส่น้ำของผัวเพิ่นนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ค่ะตัวสักจีนเนาะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หรืออาจสิกัน33ไว้ก็ได้เนาะน้าอ้อยเนาะ
แม่น
ค่ะ ความฝันของน้าอ้อยมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ บ่ได้ฝันปานใดดอก
ค่ะ
มัน ยากนำแขนนี่ล่ะ คันเฮาพลิกมาคันเฮาปวดแฮงมันก็
ค่ะ อื
บ่อันนี้
มค่ะค่ะก็ขอบคุณความฝันของน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
บ่
ค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้าอ้อยเนาะค่ะน้าอ้อยนี่เพิ่นฝันมาเพิ่นหลงป่าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มีผู้เฒ่าเนาะค่ะก็เขียนเบอร์โทรให้เพิ่นว่าเนาะค่ะน้าอ้อยก็ว่าน้าอ้อยเบิ่งบ่เห็นหุงเนาะค่ะตาเพิ่นบ่เห็นหุงเพิ่นว่าเพิ่นบ่จักเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็มาตีแนวทางตัวเลขให้เนาะค่ะก็164ค่ะ164 63เพิ่นกันไว้33เนาะค่ะท่านผู้ชม16มิถุนา2567ค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันหมานนำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของน้าอ้อยเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังว่าท่านกดติดตามกะเจคำขอฝากช่องค่ะ กะสิไปหาแนวทาง ดีๆ เด็ดๆอยู่ไสกะสิได้ไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ